พลตรีหม่อมหลวงประวีจักรพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการซ่อมปรับปรุงฝ้าอาคารเรียนเพื่อความปลอดภัยของครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองไผ่หนองหินตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีและบริการตัดผมให้กับเด็กนักเรียนเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองลดภาระค่าใช้จ่ายได้อีกทางหนึ่งและได้มอบขาเทียมให้กับผู้ป่วยขาพิการแต่ยังสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและได้มอบแว่นสายตาให้กับผู้สูงอายุที่มีความผิดปกติทางสายตาเพื่อให้มองเห็นได้อย่างชัดเจนดำเนินชีวิตได้ตามปกติ จัดพยาบาลจิตอาสาให้คำแนะนำกับประชาชนในการปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคต่างๆพร้อมมอบยาสามัญประจำบ้านค่ะให้กับประชาชนในพื้นที่บ้านหนองไผ่ตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี